ผู้ที่ทำสมาธิภาวนาได้สมาธิได้สติ แม้แต่เพียงได้อุปจารสมาธิ หรือมีสติกำหนดรู้เตรียมพร้อมอยู่ที่จิตตลอดเวลา เมื่อมีอารมณ์อันใดผ่านเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ สติสัมปชัญญะตัวนี้เขาจะทำหน้าที่ของเขาทันที แล้วสติตัวนี้จะคอยระมัดระวังอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายและใจ มีการเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลา ถ้าเวลาอยู่นิ่งๆคนเดียว จิตจะวิ่งเข้าไปสู่สมาธิค้นคว้าพิจารณาอยู่ภายในกายในจิต แต่ถ้ามีสถานการณ์และสิ่งแวดล้อมที่ผ่านเข้ามาในทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ จิตจะมีสติสัมปชัญญะรู้พร้อมอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายและใจ เมื่อก้าวลงบันไดไปสู่สังคมของโลกสติสัมปชัญญะจะรู้พร้อมอยู่ที่การก้าวเดิน เวลาหยุดเดิน ยืนสติสัมปชัญญะจะรู้พร้อมอยู่กับการยืน เวลานั่งลงสติสัมปชัญญะจะรู้พร้อมอยู่ที่การนั่ง เวลานอนสติสัมปชัญญะจะรู้พร้อมอยู่ที่การนอน เวลารับทานสติสัมปชัญญะจะรู้พร้อมอยู่ที่การรับทาน เวลาดื่มสติสัมปชัญญะจะรู้พร้อมอยู่ที่การดื่ม เวลาทำอะไรสติสัมปชัญญะจะรู้พร้อมอยู่ที่การทำ เวลาพูดสติสัมปชัญญะจะกำหนดรู้อยู่ที่การพูด